วย
เอ่อสวัสดีครับคุณไอแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่บวยวันนี้ได้เดี๋ยวจะไปดินเนอร์ที่ไหนไหมคะวันนี้
ครับ อ๋อครับวันนี้กลับไปดินเนอร์กับลูกที่บ้านนะครับ
วันวาเลนไทน์
ครับ
โอ้น่ารักเลยแต่วันนี้สิคะพี่บวยตลาดเนี่ยเรียกว่า
ครับ ครับถือว่าแดงรับวันวาเลนไทน์เลยครับ
ใช่แดงแบบแดงโอ้โหมาตรงวันวาเลนไทน์เลยนะคะอยากให้เขียวเนอะเราจะได้แบบไปฉลองกันแบบ
ครับ
happy happy หน่อยแบบนี้เราจะวางกลยุทธ์ยังไงต่อไปดีคะพี่บวย
ตัวของ เซ็ต Index เองนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหกห้าศูนย์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวรับแนวหนึ่งแล้วนะครับ ตัว เซ็ตห้าสิบ
อืม
เนี่ยก็ลงมา เก้าแปดห้า ก็ถือว่าเป็นแนวรับเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน พอดีพอดีเหมือนกันนะครับ ซึ่ง
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยทาง เค ที เอ็กซ์ เราก็มองนะครับว่าการไหลออกของ Hot Money เนี่ยก็เป็นแค่ปัจจัยลบระยะสั้นแหละนะครับ เพราะว่าเงินบาทเราแข็งค่าเร็วในช่วงไตรมาสสี่ที่ผ่านมานะครับก็
อืม
ตอนนี้ความกดดันเกี่ยวกับเรื่องเฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องเนี่ยก็อาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งในช่วงนี้ ซึ่งก็คงเห็นคงต้องรอคืนนี้แหละตัวเลขนะครับเงินเฟ้อของทางสหรัฐนี้ว่าจะออกมาในออกมาในทางไหนนะครับ
อืม
แล้วก็
ดูอัตราเงินเฟ้อคืนนี้ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ เองคนที่วางกลยุทธ์ฟิวเจอร์นะ ผมว่าช่วงนี้มันเทรดลำบากนะ เพราะว่า
อืม
แกว่งไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าเราดูตัวของนะครับ ตัวของฟิวเจอร์เดือนมีนาเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยแกว่งแค่แปดจุดนะครับ แล้วก็
อืม
ตอนนี้ลบแค่
อืม
ศูนย์จุดเจ็ด จุดเองนะครับ คือลบไม่ถึงหนึ่งจุดนะครับ
อืม
เมื่อเทียบกับ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยลงไปประมาณห้าจุดครับ ตรงนี้
อืม
อาจจะเป็นนับเอฟเฟกต์เกี่ยวกับการที่ปตท.สผ.ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับ มันก็
อืม
จะส่งผลทำให้ตัวของค่า basis เนี่ยจากเดิมที่ลบหกจุดเมื่อวานนี้มัน price in ไปก่อนนะครับ ก็ทำให้ฟิวเจอร์เนี่ยขยับเข้าใกล้ เซ็ต ห้าสิบ มากขึ้น
อืม
นะครับ คนที่ short เซ็ต ห้าสิบ ไว้ คนที่ short เซ็ต ห้าสิบ ฟิวเจอร์ไว้เนี่ยหวังว่าจะได้กำไรจากการปรับลงวันนี้ก็แทบจะไม่ได้กำไรเลยนะครับ หรืออาจจะได้กำไรน้อยนะครับ
ใช่
อาจจะไม่เป็นไปตามคาดเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าก็เชื่อว่าในสภาวะแบบนี้อาจจะซึมไปอีกสักระยะนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยนะ
อืม
การที่ต่างชาติยังขายหุ้นอยู่นะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้เริ่มกลับมาซื้อคืนนะครับ หรือว่า short covering ตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Future เนี่ยสองหมื่น
อืม
นะครับ สองหมื่น กว่าสัญญาเนี่ยทำให้เป็นสัญญาหนึ่งที่ต้องตามว่าเขาจะมาซื้อคืนต่อเนื่องในวันนี้หรือเปล่านะครับ
อ่าวิอันนี้น่าสนใจค่ะ
ถ้าเกิด ตัว เซ็ต ห้าสิบยังซึมลงนะ แต่ว่าเขาเริ่ม
อืม
ซื้อคืนไปเรื่อยๆเนี่ย จากที่เขา short ไว้แสนกว่าสัญญาเนี่ย ก็น่าจะเป็นสัญญาณหนึ่งว่าเขามองว่าอาจจะลงต่อไม่เยอะแล้วนะครับ
ค่ะ นะเริ่มเริ่มใกล้พักแล้วใกล้สุดการลงแล้วอีกนิดนึงเนาะ
อ่า
อืม
ใช่ครับครับแต่คงต้องตามดูนะว่างบของ Delta จะออกมาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อคืนนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวต้องดูเพราะว่าก็ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญที่จะ impact ตัว Equity Future นะครับ
อื
นะครับดู
มโอเค
ดูโซนเก้าแปดห้า
ค่ะ
เป็นหลักละกันเพราะว่ามันอยู่ในแนวรอยต่อนะครับถ้าพรุ่งนี้ยืนได้นะเน้นฝั่งรองนะครับแต่ว่าถ้ายืนไม่อยู่นะครับ ตรงเก้าแปดห้าเอา Equity เป็นหลักนะ ก็อาจจะต้องกลับมาเน้น short ก่อน นะครับ
อืมโอเค
ใครยังไม่มีของนะตอนนี้นะที่ฟังรายการอยู่ผมว่า
ค่ะ
นับนั่งทับมือไปก่อน wait and see ไปก่อนครับ
นั่งทับมือจดไว้เลย
อ่าใช่ครับ
นั่ง
เสียดายดีกว่าเสียใจนะไม่ต้องรีบร้อนครับ
นั่งทับมือนิดหนึ่ง ใช่ใช่บางทีถ้าเราจังหวะไหนที่มันเริ่มไม่ชัวร์เนอะเราอาจจะต้องนั่งพักก่อนเพราะมันเหมือนช่องมันนิดเดียวเองเนาะอย่างที่พี่บวยบอกว่าจังหวะมันมันมีแค่แบบไม่กี่จุดเองอะตอนเนี้ยที่เขาเทรดกันที่มันแกว่งกันในระหว่างวันเนาะพี่บวย
อ่าครับใช่ครับ
อืมโอเคค่ะเอ่อพี่บวยคะในส่วนของตัวทองเป็นยังไงดีคะ
ครับตัวของทองคำครับก็อย่างที่แจ้งไว้นะครับวันนี้ตอนสองทุ่มครึ่งเนี่ยตัวเลข นับ ซี พี ไอ สหรัฐนะครับก็จะออกมาตัวเลขคาดการณ์เนี่ยก็อยู่ อ่าที่ประมาณ อ่าแถวแถว หก หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเลขเนี้ยซึ่ง เดี๋ยวคงต้องตามดูว่า จะสูงหรือต่ำกว่านี้นะครับแต่ว่า
อืม
แนวโน้มมันก็ชะลอลงแหละนะครับถ้าตัวเลขดีกว่าคาด นะครับก็คือต่ำ
อืม
นะครับออกถ้าตัวเลขออกมาต่ำเนี่ยก็น่าจะทำให้ทองคำฟื้นตัวได้นะครับแต่ว่าถ้าออกมา ออกมาแย่นะครับหรือว่าออกมายัง สูงกว่า หกจุดสอง หรือว่าเลย หกจุดห้า ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นผลลบต่อทองคำนะเพราะว่าอาจจะไปเพิ่มผ่าน เพิ่มความวิตกว่าเฟดเนี่ยอาจจะต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยต่อไปนะครับ
อืม อืม
ครับก็โซนแนวรับนะหนึ่งแปดหก
ค่ะ
อ่ารับหนึ่งแปดห้าศูนย์ตรงนี้เลยนะครับแถวๆนี้แหละ ถ้ายืนไม่อยู่นะแนวรับถัดไปเส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า นะครับถ้าให้เป็นกลมๆนะแล้วก็แนวรับสองร้อยวันอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย ครับเชื่อว่าคืนนี้ คงเป็นช่วงที่ทองผันผวนแรงนะครับในช่วงตอนสองทุ่มครึ่ง
อืม
ครับดังนั้นเนี่ยเราจะ
ระวัง
เราจะคุมความเสี่ยงยังไงในช่วงที่ประกาศ นับตัวเลขนะครับการตั้ง stop order เนี่ยมันช่วยได้เพราะว่าบางทีพอมีการประกาศตัวเลขออกมาเนี่ยนักลงทุนก็จะมีการส่งคำสั่งกันเร็วมากนะครับแล้วก็มันก็เกิดขึ้นทั้งโลกเลยซึ่งมันก็ทำให้บางทีเนี่ย เราไม่สามารถตัดสินใจได้ทันท่วงทีนะบางทีเราจะ stop loss เนี่ยปรากฏว่ามัน
อืม
มันเลยจากราคาที่เราอยากจะ อยากจะตัดขาดทุนไปแล้วไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นหรือทางลงนะครับคนที่มี long หรือมี short ก็แล้วแต่
จริงค่ะ
แต่การตั้งคำสั่ง
เคยเจอเหมือนกันอืม
stop order เนี่ย ใช่มันทำให้ เราตัดขาดทุนแบบอัตโนมัติไงไม่ต้องมานั่งเล็งว่าจะเอาราคาไหน ครับคุณไอซ์
อืม
มันสร้างวินัยให้เราด้วยนะอันนี้ฝากไว้คุณไอซ์เคยเป็นเหมือนกันนะครับ
ค่ะเคย ใช่ เคยเจอเหมือนกันเลยค่ะพี่บวยคือแบบจังหวะที่มันลงหรือมันแกว่งแรงๆอย่างเงี้ยพี่บวยโอ้ยที่ไอเจอคือ
ครับ ครับ
คือมันคีย์ไม่ทันอะอะจังแบบนั้นเลยอะ
อืมครับ
อืมโอเคก็เรียกว่า ภาพรวมนะคะในส่วนของทองนะคะ เซ็ตเซ็ตอย่าต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ ทีเฟกเก้าแปดห้า จับตาดูพี่บวยย้ำเลยนะ เก้าแปดห้า จับตาดูดีๆนะคะนั่นเองทองระวังสวิงโนพี่บวยสองทุ่มครึ่งวันนี้นะคะมีหุ้นแนะนำตัวไหนไหมคะพี่บวย
ครับ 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 ส่วนตัวของ Stock Future นะครับผมก็ อยากจะเล่าให้ฟังตัวหนึ่งก่อนนะวันนี้ตัวของกันกุลฟิวเจอร์เนี่ยมี block trade เข้ามานับอันดับหนึ่งเลยแล้วก็ volume block trade รวมเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ
อืม
สองแสน สองหมื่น กว่าสัญญา ซึ่งถือว่าเกือบเท่าตัวของสถานะคงค้างหรือว่า Open Interest ทั้งหมดที่มีเลยนะครับแปลว่าวันนี้เนี่ยคาดว่านักลงทุนเนี่ยน่าจะมีการ เร่งปิดในส่วนของ position หรือว่าบางคนอาจจะโดนนับ margin call ในช่วงที่กันกุลเนี่ยปรับตัวลงมาแรง นะครับวันนี้ ตอนนี้ลบอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่โลของวันเนี่ยอยู่ที่สี่ บาทสี่สตางค์นะวันนี้ก็ พอจะคาดการณ์ได้ว่าเป็น นะผลกระทบของตัว block trade นะครับแล้วก็ถ้าคิดเทียบกับ volume รายวันของตัวกันกุลตัวสิน ตัวตัวของสินทรัพย์อ้างอิงเนี่ยนะครับคิดเป็นประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับก็
อืม
ทั้งนั้นก็พอคาดการณ์ได้ว่าเอฟเฟกต์ต่อเนื่องในวันพรุ่งนี้เช้าก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าคนที่โดน margin call วันนี้แล้ว ยังไม่ได้เติมเงินนะ ภายในพรุ่งนี้เช้า สิบโมงเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์อยู่ ก็อาจจะถูกนะครับ บังคับปิดสถานะได้ ซึ่งเวลา block trade โดนนะบังคับปิดเนี่ย นะครับแล้วตัวของโบรกเกอร์ที่เป็นคู่สัญญาต้องขายหุ้นอ้างอิงออกมาด้วยมันก็จะเพิ่มแรงขายในกระดาน นะครับยังไง
อ๋อมีตัวกันกุลอีกใช่ไหมคะอืม
ถ้าใคร ถ้าใครสนใจรอจังหวะลงทุนนะหรือดูตัวนี้อยู่เนี่ยผมว่าไม่ต้องรีบร้อนเลยนะครับรอ ดูพรุ่งนี้ให้มันแรงขายสะเด็ดน้ำก่อนนะครับ
อืมเราอย่าเพิ่งไปสนเนาะแรงขายเขายังรุนแรงอยู่นั่นเองนะคะโอเค
ใช่ครับ ครับ
โอเคกันกุลมีตัวเดียวค่ะ
ครับแล้วก็ ครับมีตัวหนึ่งที่อยากจะให้ดูก็คือตัวของ Jasmine ตัวนี้คล้ายๆกันคือตัวของ Technical เนี่ยเริ่มเสียนะเริ่มหลุดฐานตรงสองบาทสามสิบลงมาแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นสัญญาณลบด้วยนะครับตัด signal line ลงมา Stochastic ก็ปรับตัวลงโมเมนตัมก็เป็นลบนะครับตัวนี้มี block trade อยู่ สองแสนกว่าสัญญานะครับคล้ายๆกันกุลเลยผมว่าถ้ายังถอยต่อนะแล้วหลุดโซนแนวรับลงมาเรื่อยๆเนี่ยมีโอกาสเจอแรงขายเหมือนกันนะครับก็แนะนำเป็น trading short นะครับ
อ่าโอเคกันกุลกับแจ๊สนะคะ
ครับ stop loss เนี่ยครับอ่า stop loss เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ จากต้นทุนนะครับสำหรับตัวของ Jasmine นะครับ
อืมโอเคก็มีสองตัวนะคะพี่บวยโอเคพี่บวยคะอันนี้ถามมีหลายท่านถามตัวซิงเกอร์มาเหมือนกันนะคะเนี่ยพี่บวยอืม
ครับ ครับ ครับตัวของซิงเกอร์ไม่ได้มีไม่ได้มีเอ่อตัวของผลกระทบเกี่ยวกับ
ซิงเกอร์
block trade นะครับแต่ว่าเป็นเพราะว่างบเขาออกมาต่ำกว่าคาดนะครับ
อ่าโอ
อ่านะครับ
้
งบออกมาต่ำกว่าคาดอยู่ประมาณอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่โบรกเกอร์คาดการณ์กันไว้นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย low ของวันเนี่ยที่ ยี่สิบบาทห้าสิบ เนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวรับแนวหนึ่งแล้วแหละเพราะว่า
อืม
ลงมาแล้วก็เด้งจากแนวนี้นะครับถ้าดูราคาเฉลี่ยของทั้งวันนะนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ตรงนี้แหละเป็นราคาที่เกิดเยอะเป็นราคาที่เกิดเยอะที่สุดนะครับ
อืม
ก็ถ้าดูเนี่ยเกิดไปอยู่ประมาณประมาณเกือบเจ็ดล้านหุ้นนะครับ
อืม
ครับ
อืมราคาตรงนี้ใช่ไหมคะอย่างนี้พรุ่งนี้มีโอกาสที่จะดีดกลับหรือว่ายังไงดีอะคะซิงเกิลลงแรงมากเลย
อืมคือผมว่านะครับราคายังผันผวนอยู่นะครับถ้าให้ดีแล้วอย่างน้อยต้องไม่หลุดโลของวันนี้แหละที่
ค่ะ
ยี่สิบบาทห้าสิบ นะครับ
อืมอืมอืม
ส่วนตัวของเอ่อตัวของแนวต้านนะครับ
ค่ะ
ถ้าดูกราฟรายหกสิบนาทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองดู
อ่ะ
เอ่อ
กราฟรายหกสิบนาทีเลยค่ะ
อยู่ที่ยี่สิบสอง
โอ้ยลงแรงมาก
บาทแถวๆนี้แหละนะครับก็จะเป็นแนวต้านแรก
แนวต้านแรกอยู่แถวแถวยี่สิบสองโหแนวต้านแรกก็อยู่ใกล้เหมือนกันเนาะพี่บวยเนาะ
อ่าใช่ครับ ครับครับแต่ก็เชื่อว่าราคา ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ เนี่ยมันเป็นราคาเฉลี่ยของนะครับ
อืม
เอ่อหมายถึงมันเป็นวอลลุ่มที่เกิดขึ้นเยอะที่สุดในวันนี้แล้วแหละนะครับ
อ
มากืกว่าทุกๆราคาที่เกิดขึ้นไปนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดต้นทุนทุกคนนับเฉลี่ยที่แถวๆเนี่ยผมว่าน่าจะปิดใกล้ๆนี้แหละตรงแถวๆ
ม
ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ในช่วงเวลาที่เหลือไม่น่าจะเหวี่ยงไปแรงมากกว่านี้นะครับ
อืมโอเค
ครับ
เราก็หวังว่าอย่าเหวี่ยงไปแรงกว่านี้เลยนะคะซิงเกอร์ลงแรงมากจริงๆแล้วก็มีหลายท่านเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะโอเคเอาใจช่วยกันทุกท่านเลยนะคะอ่าขออีกตัวหนึ่งได้ไหมคะพี่บวยตัวสวัสด์ค่ะ สวัสดยังถือได้ไหมครับ
ตอนนี้พักตัวที่แนวรับนะอยู่แถวๆ ห้าสิบ หกบาท ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้าแถวๆนี้แหละนะครับตรงนี้ควรต้องยืนนะถ้ายืนไม่ได้เสี่ยงปรับฐานเหมือนกันแต่ถ้ายืนได้เนี่ยผมว่าทรงยังดีนะครับ นับสวัสดิ์ถือว่านับแข็งแรงกว่านับเพื่อนหลายๆตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัว
อืม
ตัว เอ็ม ที ซี หรือว่าตัวของติดล้อนะครับ
อืม
ครับ
ยังไม่ลงแรงเท่าตัวอื่นเนาะ
ใช่ครับ
อืมโอเคค่ะ
ตัวของแนวต้านประมาณห้าสิบแปดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ต้านอยู่ที่ห้าสิบแปดอืม
อ่าใช่ครับ
โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นของตัวสวัสดิ์นั่นเองนะคะพี่บ๊วยมีอะไรฝากให้นักลงทุนในช่วงนี้หน่อยไหมคะแบบอึดอัดกันเหลือเกินแล้วก็เซ็ตเนี่ยปรับตัวลงค่อนข้างแรงเลยค่ะ
ครับก็ ฝากไว้เรื่องหนึ่งนะครับเอ่อเดี๋ยวทางตัวทาง ที เฟก นะสำหรับคนที่เทรดทองคำอยู่ หรือเทรดตัวของ ตัวของค่าเงินเนี่ยนะครับอย่างตัวทองคำเนี่ยก็จะมีการ ปรับลดอัตราวางเงินหลักประกันนะ นะครับ ตัวของทองคำหนักสิบบาทเนี่ย ที่อิงกับทองคำแท่งเนี่ยปรับลง
อืม
ไปอยู่ประมาณประมาณ สี่ร้อยยี่สิบบาทต่อสัญญานะครับหรือว่าลดไปประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ยังไงก็ยังอยากให้วางเงินเผื่อไว้เยอะหน่อยนะครับส่วน
อืม
ตัวของ Gold Online Future เนี่ยก็จะปรับขึ้น สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็น สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ตรงเนี้ยผมก็อยากให้คนที่เล่น Gold Online Future ซึ่ง เป็นตัวของสินค้าที่มีวอลลุ่มเยอะสุดในทองเลยนะครับวางไปเลยนะครับสัญญาละประมาณ
อืม
ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะครับบางคนวางแสนหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้น้อยนะครับเพราะว่าตัวของ ตัว notional value จริงๆมันเกือบ หกแสนนะนะครับ
อืม
มันก็ถือว่า เยอะแล้วนะครับ ครับ
อืม นะคะโอเคได้ค่ะก็เป็นเรื่องที่
งั้นก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับครับ
ได้เลยค่ะก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามนะคะแล้วก็เป็นเอ่อข้อมูลดีๆจากพี่บวยนั่นเองนะคะขอบคุณพี่บวยมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับอันนี้จะมีผลวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ
อ่าโอเคได้ค่ะพี่บวย ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะก็
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีขอบคุณนะคะพี่บวยก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะจากพี่บวยนะคะในเรื่องของทองนะก็ติดตามกันด้วยนะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงใครที่เทรดโกออนไลน์นะคะก็อย่าลืมกันนั่นเองนะคะ